โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft ครับกับในโหมดสร้างสรรค์โหมด Creative นั่นเองนะครับก็สำหรับตัวละครที่พี่จะนำมาสร้างต่อไปนี้นะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งนะครับใน Dragon Ball นะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้จักอยู่แล้วครับซึ่งเป็นเทพแห่งการทำลายล้างครับก็คือท่านบิลครับเป็นเทพที่แบบนิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดกครับก็ถ้าน้องๆท่านไหนนะครับถ้าอยากจะสร้างตามนะครับก็สามารถกดเข้าที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยแล้วกันนะครับยาฮู <coughs> ขออนุญาตเจ็บคอนิดหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหม อ่ะก็ได้ชมผลงานเพลงของพี่ไปแล้วนะครับน้องๆก็คงจะคิดในใจว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ร้องเพลงเพราะจังวะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสร้างตัวละครใน Dragon Ball นะครับที่มีชื่อว่าท่านบิลเทพแห่งการทำลายล้างนะครับซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าท่านบิลนะครับเป็นเทพแห่งการทำลายล้างที่วันๆไม่ทำอะไรเลยก็ว่าได้นะครับวันๆก็เอาแต่กินเอาแต่นอนนะครับกินขี้ปี้นอนนะครับเฮ้ย <laughs> เออวันๆก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็นั่นแหละครับก็อย่างที่น้องๆน่าจะรู้กันนะครับก็คือไปหาข้าวหานู่นหานี่กินจากดาวอื่นๆนะครับก็ถ้าดาวไหนทำไม่อร่อยก็จะไประเบิดดาวเข้าอีกโอ้โหกูยังชอบเลยตัวละครนี้ท่านบิลนะครับก็ได้เป็นเทพแห่งการทำลายล้างนะครับที่ได้หลับไหลไปสามสิบเก้าปีนะครับตั้งแต่ดราก้อนบอลตั้งแต่โงกุลเด็กๆอ่ะเออตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็ท่านบิลได้หลับไหลไปแล้วก็ได้ตื่นมาไม่รู้ว่าตื่นมาทำไมนะเออ <laughs> โดยไอเดียชื่อของบิลเนี่ยครับก็ได้มาจากเบียร์นะครับแล้วก็เทพแห่งการทำลายล้างทั้งสิบสององค์เนี่ยครับก็ได้มีชื่อที่เกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์โดยทั้งหมดนะครับก็เหมือนกับชาวไซย่าแหละครับอย่างชาวไซย่าเนี่ยก็จะมีชื่อที่เกี่ยวข้องกับพวกพืชผักพวกผักอะไรกันทั้งนั้นเลยแล้วเราก็มาทำความรู้จักกับท่านบิลอีกสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับหลังจากที่โงกุลนะครับได้ชนะจอมันบูในร่างเด็กไปนะครับท่านบิลนะครับก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมานะครับเป็นเทพแห่งการทำลายล้างของจักรวาลที่เจ็ดนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็มาทำความรู้จักของการเป็นเทพแห่งการทำลายล้างก่อนนะครับว่ามีหน้าที่อะไรนะครับในหนึ่งจักรวาลเนี่ยนะครับก็จะมีเทพแห่งการทำลายล้างหนึ่งองค์นะครับก็คือท่านบิลนะครับแล้วก็จะมีเทพผู้สร้างก็คือท่านไคโอชินนะครับท่านไคโอชินเนี่ยนะครับก็จะมีหน้าที่เป็นผู้สร้างนะครับแล้วก็ให้ความรู้แก่มนุษย์มวลประชาชนอ่าส่วนท่านบิลนะครับก็จะเป็นเทพแห่งการทำลายล้างซึ่งจะมีหน้าที่ทำลายดาวต่างๆนะครับเพื่อรักษาสมดุลในจักรวาลนะครับก็คล้ายๆกับธานอสนะครับก็ยังแบบเฮ้ยดาวนี้มึงไม่มีประโยชน์เว้ยก็เลยทำลายไปก็จะประมาณนั้นนะครับหลังจากที่ท่านบิลนะครับได้ตื่นจากการหลับไหลมาอย่างยาวนานนะครับเขาก็ได้พูดถึงนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือซูเปอร์ไซย่าก็อดครับก็หลังจากนั้นนะครับท่านบิลก็ได้ให้วิทได้สืบค้นข้อมูลนะครับว่าซูเปอร์ไซย่าก็อดคือใครอะไรเงี้ยก็สืบค้นข้อมูลเสร็จว่าซูเปอร์ไซย่าก็อดนี่ก็คือเป็นชาวเป็นซูเปอร์ไซย่าเนี่ยแต่ว่าต้องรวมพลังอะไรกันเนี่ยแบบถ่ายทอดพลังจนเป็นซูเปอร์ไซย่าก็อดครับให้ท่านวิทสแกนครับว่า มีชาวไซย่าอยู่ที่ไหนบ้างนะครับเพราะว่าท่านบิวนะครับได้สั่งฟรีเซอร์เออตอนเนี้ยเพิ่งซึ่งผมเพิ่งรู้เว้ยว่าท่านบิวเป็นคนสั่งฟรีเซอร์ให้ไปทำลายดาวเบจิต้าเว้ยซึ่งตอนแรกอะผมคิดว่าไอ้ฟรีเซอร์เนี่ยมันทำลายดาวเบจิต้าเพราะว่ามันได้คำสั่งจากพ่อมันเหลืออะไรนี่แหละจากบรรพบุรุษของมันนะผมงงๆจักรวาลดราก้อนบอลเหมือนกันนะซึ่งเขาก็บอกมานะครับว่าท่านบิวเนี่ยเป็นคนสั่งเออกูค่อนข้างงงเลยก็หลังจากที่ท่านบิวได้มาที่โลกแล้วนะครับโงกุลเนี่ยครับก็ได้ขอพรจากเทพเจ้ามังกรนะครับแล้วก็ได้มาถามนะครับเออแล้วก็มีช็อตหนึ่งคือแบบโคตรฮาเทพเจ้ามังกรโผล่ออกมานี่คือแบบกลัวคิดดูดิจังกลัวท่านบิวอะเออแล้วก็หลังจากนั้นโงกุลก็ได้ถามครับว่าซูเปอร์ไซย่า God เนี่ยคืออะไรครับแล้วก็ท่านเทพเจ้ามังกรก็ได้บอกมาครับว่าการที่เราจะเป็นซูเปอร์ไซย่า God ได้นะครับก็ต้องให้ชาวไซย่าห้าคนนะครับรวมพลังแล้วให้ชาวไซย่าหนึ่งคนนะครับเออก็จะได้เป็นซูเปอร์ไซย่า God ก็ประมาณนั้นแหละก็หลังจากนั้นนะครับโกคูครับก็ได้เป็นซูเปอร์ไซย่า God นะครับก็ได้สู้กับท่านบิวสรุปก็สู้ไม่ได้ครับผมคือถ้าโกคูสู้ได้นี่คือแบบมึงก็โกงเกินมึงเป็นแบบพระเอกที่แบบโกงเกินอะนะแล้วก็เบจิต้านะครับก็ได้เห็นแบบโอ้โหความแข็งแกร่งแบบอยากจะเก่งมั่งเว้ยคือแบบเห็นโงกุลแบบเป็นซูเปอร์ไซย่าอะไรเงี้ยก็ได้ไปขอร้องท่านวิทย์ครับให้ฝึกให้แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเบจิต้าก็ได้ฝึกกับท่านวิทย์ไปพักหนึ่งนะครับแต่ตอนนั้นว่าโกคูมันยังไม่รู้นะครับว่าเบจิต้าไปฝึกแต่พอโกคูรู้เท่านั้นแหละครับก็คือฝึกตามไปด้วยก็คือตามไปด้วยครับก็ภารกิจแรกใช่ไหมตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดอะคือเป็นการฝึกที่ให้ไปเปลี่ยนผ้าปูที่นอนของท่านบิวครับคือแค่ท่านบิวขยับตัวนิดเดียวก็คือแบบดาวระเบิดอะเออคือแบบ skill มันโกงชิบหายเลยเทพแห่งการทำลายล้างเนี่ยแล้วก็ท่านบิวนะครับก็ได้มีน้องชายของเขานะครับชื่อว่าแชมป้าเออใช่ป่ะแชมป้ามันเป็นจักรวาลที่หกมั้งถ้าจะไม่ผิดนะถ้าผิดผมขออภัยด้วยนะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการต่อสู้ขึ้นมานะครับระหว่างจักรวาลที่หกกับจักรวาลที่เจ็ดนะครับแล้วก็รางวัลนะครับก็จะเป็นดราก้อนบอลอะไรก็ไม่รู้แบบลูกโคตรใหญ่ใหญ่เท่าดาวโลกอ่ะนั่นแหละครับก็จักรวาลที่เจ็ดฝั่งพระเอกก็ได้ชนะไปนะครับแล้วก็ได้ท่านบิวก็ได้ขอพรน่าจะเป็นขอพรให้นี่เว้ยให้มีดาวโลกของจักรวาลที่เจ็ดเกิดขึ้นอีกอ่ะเออเพราะว่าไอจักรวาลที่เจ็ดกับจักรวาลที่หกเนี่ยมันจะขนานกันเว้ยแล้วก็ท่านบิวเคยไปบอกแชมป้าเนี่ยว่าเฮ้ยดาวโลกเนี่ยมีแต่ของอร่อยอร่อยเนี่ยก็คือพี่น้องคนนี้มันก็ใส่กินเหมือนกันนะนะเออแต่ว่าท่านบิวก็จะผอมก็ลองกองแก่งเออแต่ว่าแชมป้าก็จะอ้วนตุบหน่อยนั่นแหละครับท่านบิวก็อาจจะขอพรให้น้องชายตัวเองนะครับว่าให้จักรวาลที่หกนะครับมีดาวโลกเหมือนกับจักรวาลที่เจ็ดอันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมจำไม่ได้แล้วผิดขออภัยด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็มาดูเรื่องของเราบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าเราก็สร้างมาใกล้เสร็จแล้วครับตอนนี้ก็ได้ขึ้นโครงเสร็จเรียบร้อยก็มีรูปร่างแบบท่านบิวโคตรเท่ตอนนี้ก็เหลือที่ลงสีที่ใบหน้าอย่างเดียวแล้วครับอ่ะเดี๋ยวผมขอสาระอีกนิดนึงแล้วกันนะครับว่าคอนเซปต์ของท่านบิวนะครับก็ได้มาจากเทพเจ้าอียิปต์โบราณนะครับหรือเทพเจ้าแห่งความตายของอียิปต์นะครับก็คืออนูบิสก็ยังอนูบิสนะครับก็จะเป็นหมาใช่ไหมแต่ว่า ท่านบิลก็จะเป็นแมวนะครับ แล้วก็เทพแห่งการทำลายล้างทั้ง สิบสอง องค์เลยก็จะมีการแต่งตัวคล้ายๆกับเทพแห่งความตายของอียิปต์โบราณ ลักษณะการแต่งตัวก็จะคล้ายๆกันนะ มีไอ้ตรงคอนั่นแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเรียกว่าอะไร ก็จะคล้ายๆกัน ก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ดูมาค่อนข้างที่จะนานแล้วครับ เกี่ยวกับดราก้อนบอล Z นะครับ ดราก้อนบอล The Movie อะไรพวกนี้ผมดู ผมเป็นคนที่ชอบการ์ตูนดราก้อนบอลนะเว้ย ปัจจุบันนี่ผมมองว่ามันไปไกลอะครับดราก้อนบอลนะจากสู้แค่แบบต่างดาวใช่ไหมแค่ว่าดาวนู้นดาวนี้ก็คราวนี้แม่งล่อไปจักรวาลเลยครับ โอ้โห มีทั้ง สิบสอง จักรวาลมึงคิดดูเถอะ คือแบบโคตรเกิน <laughs> โอเคครับผมแล้วก็แล้วตอนนี้นะครับผมก็สร้างมาใกล้เสร็จแล้วครับ ก็ได้ลงสีหน้าของท่านบิลนะครับก็เป็นสีม่วงอ่อนนะครับ สีม่วงแบบเผือกๆนะ เคยกินเผือกไหมสีก็จะคล้ายๆนี่นะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดอะไรเกี่ยวกับการ์ตูนดราก้อนบอลผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้ว แล้วอย่างหนึ่งผมก็ไม่ใช่แบบกูรูแบบเป็นแบบแฟนพันธุ์แท้อะไรขนาดนั้นนะ ก็ ก็มาบอกได้ครับว่าอะไรผิดอะไรผิดนะก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ ผมก็จะได้รู้เอาไว้ อ่ะ ตอนนี้ก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ท่านบิลโคตรเท่แล้วเราก็ไปดูภาพมุมกว้างกันอีกสักรอบแล้วกันนะครับ ผมขอบอกกันว่าท่านบิลนี่ถ้าให้ระดับความต่อยากผมมองว่าอยู่แค่อยู่แค่เจ็ดนะครับ เพราะว่ารายละเอียดไม่ค่อยเยอะมาก แล้วก็เป็นตัวละครที่แบบตัวเล็กครับ สร้างแป๊บเดียวก็เสร็จครับ ถ้าอย่างตัวอื่นนะผมสร้างเป็นประมาณชั่วโมงนะประมาณชั่วโมงกว่าๆแต่ว่าท่านบิลนี่แค่ประมาณชั่วโมงเดียวครับ ค่อนข้างจะสวยนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากสร้างตามนะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้อย่างเดิมนะครับใต้คลิปนะครับแล้วก็ไปสร้างตามได้นะเพลินๆ ซึ่งผมก็เป็นอะไรที่แบบโคตรเพลินเลยครับการสร้างตัวละครอะไรอย่างนี้ อ่ะ ก็ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าพี่ครับผมดูถึงตอนนี้แล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ จะเจอคลิปหน้า บ๊ายบาย ยาฮู